ด้วยนะครับเอ็นดูเด็กคนนี้ด้วยนะครับ
เอ้ย พอเลยไม่ชมอะไรขนาดนี้
แล้วดูท่าประจำตัวเขานะถ้าใครได้เห็นก็จะละลายเลยครับ
อุ้ย
มูแมว
ไม่ทำ
แย่งชอบ
อ่ะเฮียทำเอง
แมว แมว แมว
อ้าวไหนบอกไม่ทำ
อ่ะ
เราต้องใส่แมสปะ
อืมก็คง ก็คงจะเป็นที่เฮียพาไป เดทนั่นแหละครับ
อุ้ยพาไปเด
แล้วก็
อ๋อ
ท
พาไปตอนแรกอะไม่คิดว่าเฮียจะพาไปเจอคุณยายกับคุณป้าด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่เฮียก็พาไปครับแล้วก็
ใช่ใช่กินข้าวอยู่แล้วเพิ่งบอก
อืม ใช่น่ารักก็น่ารักดีครับชอบ
อุ้ย
เขาจะ
ก็คือนะคะนี้อุ้ยเออฉากนี้แหละอ่ะ ฉากนี้แหละไหนเนี่ย
เอ๊ะ
นี่อ่ะ
เอ๊ะ
อ่า 你好，我是林金允นะ
โอ้ย
and
โอ้ย
我是李海海
我
ก็
我是李金云，是李李海海ครับ
อ้าว ครับผมให้แนะนำให้แนะนำหนูใช่ไหมฮะก็ อ่าสวัสดีครับป๊าป๊ามามาก็ขอฝาก ลินจิงหยุนด้วยนะครับผมก็เป็นเด็กที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นคนที่กินเก่งมากๆซึ่งก็เป็นความน่ารักอย่างหนึ่งที่
อืม
เฮ้ยทำไมทำหน้าแบบนี้
อืม
นี่ไง
รอฟังอยู่
ทำหน้าหน้าตาน่ารักอยู่ก็ไปติดตามน่ารักแล้วก็ดูรอยยิ้มของเขาครับ หวานไหมนี่ แล้วก็ภาษา
อืม
Twitter นะครับเป็นภาษาที่น่ารักมากเลยก็อยากให้ป๊าป๊ามามานะครับ เอ็นดูด้วยนะครับเอ็นดูเด็กคนนี้ด้วยนะครับ
เอ้ย พอเลยไม่ชมอะไรขนาดนี้
แล้วดูท่าประจำตัวเขานะถ้าใครได้เห็นก็จะละลายเลยครับมูแมว
อุ้ย
ไม่ทำ
แย่งชอบ
อ่ะเฮียทำเองแมว
ไม่เอา
อ้าวไหนบอกไม่ทำ
อ่ะ